จังหวัดอ่างทองเป็นจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีระบบชลประทานเต็มพื้นที่เกือบ 100% เป็นพื้นที่เกษตรกรรมทำนาทำสวนประมาณ 500,000 ไร่ ต้องใช้น้ำในการทำนาข้าวราว 500 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งในแต่ละปีมักจะประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำนา เนื่องจากฝนที่ตกในพื้นที่มีปริมาณไม่เพียงพอ เกิดภาวะฝนทิ้งช่วงบ้าง จึงต้องอาศัยน้ำจากระบบชลประทาน นายสมชายธนินพ่วงสุวรรณผู้อำนวยการโครงการชลประทานอ่างทองกล่าวว่าสถานการณ์น้ำในจังหวัดอ่างทองตอนนี้ทุกพื้นที่ทั้ง7อำเภอปริมาณน้ำน้อยมากเกือบจะไม่มีเลยช่วงนี้มีฝนตกบ้างเล็กน้อยซึ่งน้ำที่ทางชลประทานระบายให้ในแต่ละพื้นที่นั้นเป็นเพียงการส่งน้ำเสริมจากปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่เท่านั้นน้ำที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้ในหน้าแล้ง
สำหรับน้ำที่เราใช้ในอ่างทองที่ปัจจุบันนี้เรามาจากน้ำต้นทุนจากเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนซึ่งปัจจุบันนี้ ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนกับไหลเข้าออกก็ยังไหลเข้าเขื่อนก็ยังน้อยกว่าที่เราปล่อยระบายออกมานะครับเพราะฉะนั้นทำให้ปริมาณน้ำที่ใช้การได้ในปัจจุบันนี้ มีเพียงแค่1,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองครับ
สำหรับการทำนาปีในพื้นที่จังหวัดอ่างทองปีนี้สถานการณ์น้ำต้นทุนมีน้อยในพื้นที่ฝนตกบ้างเล็กน้อยดังนั้นเกษตรกรที่จะทำนาต้องคอยติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะมีฝนตกในพื้นที่จังหวัดอ่างทองมากน้อยขนาดไหนจะมีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการทำนาหรือไม่ก่อนการตัดสินใจจะทำนาในปีนี้
ขอให้เกษตรกรติดตาม สภาพฝนที่ตกในช่วงฤดูแล้งนี้นะครับแล้วก็ในติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือจากข่าวสารจากกรมชลประทานนะครับให้ ก่อนที่จะคิดที่จะทำนานะครับว่ามีปริมาณน้ำพอเพียงไหมนะครับ
สำหรับแนวทางในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำให้แก่เกษตรกรชาวสวนมะม่วงและบ่อเลี้ยงปลาแปลงใหญ่ในพื้นที่อำเภอสามโก้และอำเภอวิเศษชัยชาญนายเรวัตประสงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าได้ดำเนินการให้องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ทำโครงการขอให้ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในหน้าแล้งอย่างยั่งยืนต่อไป
ทางจังหวัดก็เลยครับแนะนำให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลว่าจะเป็นยี่ล้นโพม่วงพันอกทมและเทศบาลสามโก้เนี่ยนะครับได้ทำเรื่องขอโครงการที่เจาะบ่อน้ำบาดาล300 เมตรนะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ถือว่าจะอยู่ได้ตลอดเนี่ยเพื่อใช้แก้ไขปัญหาในเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่เรื่องเลี้ยงปลาหน้าแล้งก็ไม่ต้องกังวลนะเลี้ยงปลาจะไม่มีน้ำปลูกมะม่วงก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีน้ำฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เป็นโครงการที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ ที่จะมาดำเนินการให้แต่ส่วนรายละเอียดนั้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาล ตำบลเนี่ยก็จะเป็นผู้บริหารในเรื่องของค่าไฟ ค่าขยายเขตแล้วก็เก็บค่าน้ำพี่น้องเกษตรกรจะใช้น้ำตรงนี้ ต้องเสียค่าน้ำนะครับเสียค่าน้ำแบบค่าน้ำประปานะครับเพราะว่าการลงทุนตรงนี้สูงมากนะครับถึงประมาณ30 ล้าน นั้นตรงนี้ทางจังหวัดเนี่ยได้นำเสนอไป ผ่านกบจ.นะครับแล้วก็จะเสนอสภาพัฒน์พิจารณาต่อไปครับ
พี่น้องเกษตรกรสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารสถานการณ์น้ำได้ที่เว็บไซต์ ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทาน หรือ Facebook เรารักชลประทาน หรือสายด่วน 1460 ส่วนเกษตรกรจังหวัดอ่างทองติดต่อได้ที่โครงการชลประทานอ่างทอง 035-612-003 หรือฝ่ายส่งน้ำบำรุงรักษาในพื้นที่ของจังหวัดอ่างทอง